สวัสดีครับ
โอเคค่ะอ่ะรอบนะคะอ่ะวันนี้ค่ะกับ
เอาพี่หนุ่มจะไปเลยเอาแบบทางพี่หนุ่ม
ยังไงวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างพี่กราฟ
ครับผมงานสำหรับงานวันนี้นะครับก็เป็นงาน Opening Flagship Store ของทาง Casarte นะครับผมก็โดยช็อปก็จะอยู่ที่ชั้น 5 ของทาง Central World นะครับผมก็สำหรับแบรนด์ Casarte นะครับผมก็ตามชื่อ Casa ครับแปลว่าบ้าน Arte แปลว่าศิลปะมารวมกันก็เป็นศิลปะที่อยู่ภายในบ้านนั่นเองครับผมโดยดีไซน์ของทาง
อ่า
Casarte เนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่ดีไซน์ที่สามารถ built-in เข้าไปในบ้านได้เลยครับผม
อ่า
ซึ่งเหมาะกับเราในช่วงนี้ด้วย
ถูกต้องด้วยครับผมช่วงนี้ผมกำลังสร้างบ้านอยู่
เออ
ครับ
เรียกว่าได้มาดูเป็น inspiration ได้ยังไงบ้าง
ก็ตอนที่ดูไว้นะครับผมก็จะมีแอร์ที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยดีมากๆสวยมากๆ
อ่า
และที่สำคัญก็คือมันสามารถ เขาเรียกว่าบิวเข้าไปในผนังในกำแพงได้เลยด้วย
ได้เลย
และที่สำคัญก็คือเขามีฟังก์ชันที่หลากหลายมากในการฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ซึ่งมันเหมาะกับ งานของเรามากๆ เพราะเราต้องออกไปเจอผู้คนเจออะไรพวกนี้อาจจะทำให้แบบเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียได้ก็จะมีตัวแอร์ของทางคาสเตนแหละครับคอยช่วย
คือเหมาะกับคนเมืองแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันได้
ถูกต้องใช่ใช่ครับ
เพราะเราเป็นสายนอนด้วย
ใช่ครับผมแอร์นี่ก็คือจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการใช้ชีวิตประจำวันของผม
อ่า
อ่ะฝากถึงคนที่แบบว่าอยากหาตัวเลือกในการมาช่วยทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นเลย
ได้ครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือว่าเครื่องครัวดีๆนะครับผมก็ขอแนะนำ Casarte ไว้เลยนะครับเพราะว่าตัวของ Casarte เนี่ยนอกจากราคาจะไม่แพงนะเพราะยังเป็นแบรนด์ระดับโลกอีกด้วย และนอกจากนั้นเนี่ยดีไซน์ยังสวยมากๆ แล้วก็ยังเหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตได้หลากหลายใน ใช้ชีวิตที่หลากหลาย ในปัจจุบันด้วยครับผมนั่นแหละครับ
อย่างกลัฟเองก็เป็น friend of Casarte ด้วย
ใช่ครับผม
อ่ะหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เราทำหน้าที่อะไร
ตำแหน่งนี้
อ๋อตำแหน่งนี้
บ้างคะ
ออฟขยับมือหน่อยออฟ
ก็จริงๆมันก็ feel คล้ายๆพรีเซนเตอร์นั่นแหละครับผมนั่นแหละครับ
อ่า
แต่ว่าของผมเนี่ยจะอยู่กับตัวเครื่องปรับอากาศค่อนข้างเยอะครับผม เพราะว่าอันนี้บอกได้ไหมครับว่า
ได้
เราก็เซ็นแค่แอร์
เออ
อ่ะแอร์มันดียังไงคะตัวนี้คะลูก
ตอนนี้มันดียังไง
อะไรนะ
แอร์ตัวนี้มันดี
อ่ะตอน
ตัวนี้นะผมก็คือสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการเลยครับผมและตัว
ยังไงคะ
มันต้องเห็นภาพครับข้างหลังตรงนู้นนะครับผมตัวหน้าปัดหน้าจอเขาจะเป็นดิจิตอลและที่สำคัญก็คือไอตัวฟังก์ชันอย่างที่ผมบอกนี่ก็คือมันจะสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อโรคและที่สำคัญก็คือสามารถเย็นทั่วถึงได้ทั่วห้องอีกด้วย
อ่าค่ะ สั่งการได้ยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับผม
สั่งการได้ง่ายๆ
สามารถสั่งผ่านเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนครับผมเป็น iOS หรือว่าระบบ
อ่า
Android ก็ได้ครับผม
โอเคค่ะ
เออ
เอาฝากอ่ะ
อ่ะ
อ่ะฝากแล้ว
ฝากหน่อยฟังหน่อยครับ
อ่ะฝากไปแล้ว
เอาฝากแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
อ่ะเก็บกระเป๋าไปถึงไหนแล้วเราจะบินแล้ว
อาการเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวความ
อ๋อ
เตรียมตัวบินหรือยัง
พร้อมความพร้อม
ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
อ่า
ตอนนี้ก็เอาเตรียมตัวสำหรับโชว์หรือว่าสำหรับการเดินทางเนี่ยครับ
สำหรับโชว์ก่อนเราเตรียมอะไรไปบ้าง
โชว์สิโชว์
สำหรับโชว์ตอนนี้ก็คือก็จะมีเพลงที่ทางพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขา request มาว่าอยากจะฟัง
อ่า เป็นเพลงไทย
อ่า
เป็นเพลงไทยด้วยแล้วก็มีเพลงญี่ปุ่นด้วย
อ่า
เพลงญี่ปุ่นเราทำไงครับ
อะไรนะครับ
เพลงญี่ปุ่นเราเตรียมตัวยังไงครับ
เพลงญี่ปุ่นที่ยากเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาษาในการออกเสียงของเขาเพราะว่าพอเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือน
จำได้ยัง
Accent ของเขา
accent เล็ก ๆ ที่เหมือนกับว่าเขาไม่ เขาออกเสียงแต่ว่าเราคนฟังแบบไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องไปศึกษาซึ่งในเนื้อเพลงเนี่ยจะมีเยอะมากครับผม
อ่า อ่าอ่า
ตอนนี้
แล้วจริงๆมันต้องร้องยังไงหรือว่ามันต้องฝึกซ้อมยังไง
ก็ฝึกตามเขาเลยครับ
ก็เป็นคาราโอเกะ
ถ้าเขาเอาเหรอ
เป็นคาราโอเกะไป
ใช่ครับแล้วก็มีแบบส่งให้พี่ที่แบบเขาพอจะรู้ภาษาญี่ปุ่นช่วยเช็คดูด้วยว่า
อ่า
ฟังได้ไหม
เราเนี่ยออกเสียงถูกต้องไหมหรือว่าออกเสียงเพี้ยนไปขนาด
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่หนักใจ
ไหนอะไรเงี้ย ใช่ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาบ้านเราด้วยไงครับ
เตรียมไปกี่เพลงคะ
ประมาณ สิบ สิบครับประมาณ10
โอ้โห 10เพลงนี่คือรวมทั้งเพลงไทยเพลงญี่ปุ่น
โห
ถูกต้องครับผม
คอนเสิร์ตกี่
อ่ะแล้วเพลงไทยที่เขา request มาคือเพลง
บอกได้ไหมครับ
ไม่ได้เก็บไว้เก็บไว้ให้เขา
ได้ เก็บไว้ก่อน
ไว้ก่อนแล้วกันครับผม
เซอร์ไพรส์
ก่อน
แต่ว่าเป็นเพลงที่พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนชื่นชอบ
อ่า
อืม
จริงๆเขาน่าจะส่งมาหลายเพลงที่เขาอยากฟังแต่เราเลือกจากอะไร
ใช่ครับ เลือกจากเป็นเพลงที่คิดว่าทุกคนน่าจะคิดถึงด้วยครับผมเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ทุกคนรอตั้งหน้าตั้งตารอกัน
เออ
อย่าพูดอย่าพูดครับ
อ่ะจริงๆโชว์มันกี่ชั่วโมงอ่ะ
วางไว้
ประมาณ2 ชั่วโมงถึงนะราวๆนั้น
แล้วงั้นมันมีเพลง10เพลงแล้ว
อืม
part อื่นอ่ะแสดงว่าต้องมี part อื่นมาเยอะมาก
มีเกมมีอะไร
ก็จะมีพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนแฟนมีตทั่วไปเลยครับ
เอาจริงตื่นเต้นมาที่แบบจะน่าจะเป็นครั้งแรกของเรากับการไปเจอแบบพี่ๆ inter fan อะไรเงี้ย
ใช่ครับผมแต่ว่า ผมแอบได้ยินมาว่าพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นจะเป็นสไตล์แบบเรียบร้อย
เออใช่ก็จะนั่ง
อ่
นิ่ง
นิ่งๆก็จะนั่ง
า
ใช่ครับผมซึ่งพี่เขาก็แอบกระซิบมาว่าไม่ต้องตกใจนะถ้าเกิดสมมุติแบบไปถึงที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วพอไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพี่ๆเขาจะโบกมือแค่นี้
นิ่งๆก็จะแค่นี้
อ่
ๆอ่า
อะไรเงี้ย
า
ไม่ต้องเฟลหรือไม่ต้องแป้วอะไรไปนะแต่พี่ๆเขาเป็นอย่างนี้กันแล้วก็
เออ
แล้วจริงๆครับต้องเตรียมตัวไงเพราะเราเป็นคนพูดน้อยไม่ได้พูดแบบว่าพูดไปเรื่อยอะไรกันมันกลัวมันจะเงียบมันหรือว่ายังไง
กลัวเงียบไหมเราก็พยายามแหละครับเราก็จะพยายาม entertain พี่ๆทุกๆคนแหละครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ไปเยี่ยมพี่ๆแฟนคลับเขาบ่อยๆด้วยไปครั้งนี้เนี่ยเราก็อยากจะมอบความสุขอะไรต่างๆให้พี่เขา
จริงๆอยากจะบอกเขาล่วงหน้าไหมว่าพี่ขยับตัวได้มากกว่าไม่ต้องโบกมือก็ได้อะไรเงี้ย
เอาจริงเอาจริงอยากบอกแต่ผม
วัฒนธรรมเขา
แจ้งให้ทราบ
ก็เข้าใจว่ามันเป็น
วัฒนธรรมของเขา
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมของเขาก็ด้วยสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นในตอนนี้ด้วยมันก็อาจจะต้อง safe safe นิดนึงเข้าใจครับ
อ่า แล้วแพ็คกระเป๋าถึงไหนแล้วคะ
แพ็คกระเป๋ายังไม่ได้จัด
เตรียมไปกี่ชุดเตรียมไปกี่ชุด
ไปกี่วันไป
ผมจะเป็นสายที่แบบชอบจัดก่อนไป
อ่า
ก็คือพรุ่งนี้บินก็คือคืนนี้เลย
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับเพราะว่าเราจะได้แบบเช็คทั้งหมดทีเดียวเลยว่าเราเอาอะไรยัดไปหมดหรือยังเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติเราใส่วันนี้แล้วพอวันจะไปเราก็ต้องมานั่งเช็คอีกว่าเอ๊ะ
อ่า อ่า
ลืมอะไรครบอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเดี๋ยวลืม
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
ยัง
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
อาสา
เอาไปได้ครับ
เอาอาสาไปด้วยอาสาใส่กระเป๋าไปด้วย
เอาไปได้ครับ <laughs> เอาเป็น พาสปอร์ตครับ
ก็งานนี้เราเตรียมไปกี่ชุดอ่ะจริงๆแล้ว
หมายถึงที่โชว์หรือว่า
ที่โชว์
อ๋อที่โชว์ใช่ไหมที่โชว์ก็น่าจะประมาณ ห้าชุดประมาณราวๆนั้นห้าชุด
พี่ว่ากราฟตื่นเต้นจริงนะเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
อ่า
ดูแบบว่าดูไม่รู้จะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
ใช่เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราด้วยที่แบบได้มีโอกาสไป fan meet หาพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นครับ
แอบไปสืบไหมคะว่าเขาเตรียมโปรเจกต์อะไรไว้เซอร์ไพรส์เรา
มีครับมีอันนี้แอบส่องทวิตเห็นบ่อยมากครับผม
เออ มันจะไม่เซอร์ไพรส์แล้วสิ
ส่องเห็นเต็มทวิตเลยครับ
แสดงว่าเราก็ต้องตามไปเก็บโปรเจกต์ที่เขาแต่ละที่ด้วยมั้ย
ก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าเป็นทางที่เราจะต้องผ่านพอดีก็อาจจะแวะไปครับ
รู้สึกไงว่าตั้งแต่พอเรามีชื่อเสียงตั้งแต่พอโควิดมันมาชื่อเสียงเราก็อยู่ในโควิดแล้วพอวันนี้มันได้ไปอย่างเงี้ยเขายังติดตามเรามันดีใจแค่ไหน
อ๋อ มันอยู่ในโควิดก็ดีใจแล้วกันครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าช่วงโควิดเนี่ยก็
ไม่ได้ไปไหน
ไม่มีใครได้ออกไปหาพี่ๆ inter fan อยู่แล้วแล้วแต่พี่ๆแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยซึ่ง หลายๆคนเขายังไม่มีโอกาสได้เจอเราเลยแต่ว่าเขาก็แบบ รักเราแล้วแบบคอย support คอยทุกๆอย่างคอยช่วยปั่นเทรนด์ไม่มีโอกาสได้มาดูก็ดูผ่านไลฟ์คอยติดตามทุกๆอย่างเราก็อยากจะ
อืม
กลับไปมอบความสุขให้เขานั่นแหละครับ
อย่างพอมันมี meeting นี้แล้วมีประเทศอื่นที่เขา
ตอบแทนเป็นการตอบแทน
request มาไหมว่าอยากเห็นตัวเราเป็น
เกาหลีค่ะ
มีครับตอนนี้ก็ พูดได้ไหมครับ
เกาหลี
พูดได้นะครับ
อีกสี่ที่
โอเคได้ครับผมก็หลังจากนี้หลังจาก
ต่อไป
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นกลับมาแล้วก็จะไปที่เวียดนามต่อครับผมหลังจากเวียดนามเราก็จะมีเกาหลีแล้วก็มีฟิลิปปินส์ด้วย
เวียดนามก็เกาหลี อ่าแล้วก็สิ้นปีที่ไทย
อืม ใช่ครับที่ไทยก็ มี
ก่อนสิ้นปี
อะไรครับใช่ครับ
เออถามพี่กันหน่อยเทวพรหม
โอเคนะ อ่ะเปิดกล้องแล้วเปิดกล้องแล้วใช่ไหม
ไปถึงไหนแล้วที่ว่าพรม
ใช่ครับผมดวงใจเทวพรหมใช่ไหมครับ
เป็นไงครับ
ก็แอบยากครับแอบยากแอบยาก
ยากตรงไหน
โอ้ยอย่าขยับเยอะสิ
ยากตรงด้วยความที่เป็นพีเรียดด้วยครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้พีเรียดจ๋าขนาดนั้นหรอกแต่ว่าด้วยคำพูดของคนในยุคนั้นกับในยุคนี้มัน
อ๋อ
สมัย
ก็จะแตกต่างกันครับผมมันก็จะมีหลายๆประโยคที่อาจจะไม่ค่อยเข้าปากเราก็ต้องพยายามฝึกให้มันเข้าปาก
ต่างกัน ต้องฝึกเวลาอยู่บ้านไหมแบบ
ใช่ครับเราต้องท่องบ่อยๆครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะมีดัดแปลงได้นิดหน่อยแหละครับผมนั่นแหละครับ
แต่หน้าของเราดูเป็นพีเรียดชูบอยมากเลยนะ
อ่ะ
เออ
เออ
เป็นแบบ พีเรียดโอป้าอย่างนี้ได้ไหมครับ
เออ จริงๆมันยากกับการที่หาแบบว่าชุด costume อะไรมาเพราะว่าด้วยหน้าเราก็แบบเป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาจริงๆ costume ที่ผมใส่เนี่ยผมเคยเห็น costume แบบนี้นะเพราะว่าพ่อผมแต่ก่อนก็แต่งตัวแบบนี้เลย
อ๋อ
จะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตโคร่งๆหรือว่าแล้วก็เป็นแบบกางเกงแบบขากระบอกใหญ่ๆเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆนิดนึงซึ่งเห็นก็พอเราแต่งออกมาก็เออเหมือนพ่อเหมือนกันนะ
อืม
ขึ้นพ่อ
อะไรอย่างเงี้ย
นึกภาพพ่อตอนวัยรุ่นเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าแต่ก่อนตอนที่พ่อทำงานประจำอยู่พ่อเขาแต่งตัวแบบนี้เลยใช่ครับ
มี costume มายืมชุดพ่อบ้างไหม
อ่ะไม่มีครับไม่มี
อ๋อยัง
แสดงว่าตอนนี้ก็คือมีเรื่องเดียวที่จะต้องถ่าย
ใช่ครับตอนนี้ก็เหลือแค่ดวงใจเทวพรหมเรื่องเดียวครับ
เหลืออยู่เยอะไม่กี่คิวครับ
อืม
ถามว่าถ่ายไป
กี่คิว
ได้กี่คิวดี
ได้กี่คิว
ถ่ายไปกี่คิวดีกว่า
กว่า
ดีกว่าครับผมก็
หนึ่ง
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ2-3คิวเองครับผม
ก็แสดงว่า
จริงๆมันต้องใช้เวลานานไหมเพราะว่ามันต้องถ่ายพร้อมกัน5เรื่อง
ก็อีกยาวยาว
เป็นปีเป็นปีแน่ๆ
นานนะครับผมว่านานนานมากเพราะว่า
เขาต้องไปแจมเรื่องอื่นด้วย
ใช่ครับแล้วด้วยเรื่องคิวอะไรด้วยอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันอาจจะต้องเคลียร์กันค่อนข้างนานนิดหนึ่งครับผม
เป็นได้ไปแจมครบทุกเรื่องอย่างของตอนอื่น
ตอนนี้มีเรื่องเหลือเรื่องของพี่ก้าวมั้งครับที่ยังไม่ได้ไปพรชีวัน
ๆชีวัน พอชีวัน
ที่ยังไม่ได้ไปครับผมส่วนเรื่องอื่นเรามีโอกาสได้ไปแจมมาหมด
ไปหมดแล้ว
แต่พอชีวันก็ไปถ่ายต่างประเทศ
แล้วครับ ใช่อยากไปมากครับผมเอาจริงๆน่าจะแบบภูทะเนศตามไปที่สวิตอะไรอย่างนี้นะครับ
เขาใหญ่ เขาใหญ่
เอ ก็เดี๋ยวแต่ยังไงก็ฝากละออจันทร์ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ขอฝากละออจันทร์เนี่ยนะครับผมก็สนุกแน่นอนครับผมก็จะเป็นแนวแบบโรแมนติกแฟนตาซีละกันแล้วก็จะมี comedy มีดราม่าสอดไส้เล็กๆน้อยๆครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอเค
สอดแทรกสอดไส้
ได้
ดูขนมแล้ว
เออโอเคนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะครับลูก
อินเสิร์ตหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ